สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำลู่วิ่งไฟฟ้าจาก Grandlite Fitness นะครับ เป็นรุ่น OMA นะครับ หนึ่งหนึ่งสามสอง อี เอ นะครับ ตัวนี้มอเตอร์อยู่ที่ สอง แรงม้านะครับ peak ได้ถึง สาม แรงม้านะครับทำความเร็วได้ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ บอกระยะทางความเร็วแคลอรี่นะครับ แล้วก็ยังมีโปรแกรม Body Fat ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มี Wireless Charge นะครับ เอาไว้ชาร์จสมาร์ทโฟนได้นะครับ แล้วก็ Safety Key ที่พลาดไม่ได้ Safety Key ต้องมี Safety Key นี้เอาไว้ save ความปลอดภัยของผู้ใช้งานนะครับ เวลาใช้งานเอาคลิปสีแดงหนีบไว้กับเสื้อผ้านะครับ เวลาเกิดอุบัติเหตุตรงนี้เครื่องจะหยุดทำงานทันที ตัวนี้มีโปรแกรมการใช้งานอยู่ที่ สามสิบหก โปรแกรมนะครับ มีแอป AnyRun นะครับ แล้วก็รองรับแอป Zwift นะครับ แอป Zwift นี่เอาไว้จอยกับเพื่อนๆ เวลาอยู่คนละที่นะ อยู่คนละบ้านนะครับ ตัวนี้ปรับความชันได้ถึง สิบสอง ระดับนะครับ พื้นที่วิ่งมีขนาดที่ใหญ่นะครับ ห้า กว้าง ห้าสิบ นะครับ ยาว หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ขนาดตัวเครื่องนะครับ ขนาดกว้างอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า เซนนะครับ ยาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ สูง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด กิโลนะครับ รองรับน้ำหนักของผู้ใช้งานได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะ โครงสร้างเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับ โครงสร้างตัวนี้รับประกัน สาม ปีนะครับ มอเตอร์รับประกันแยกออกมาเป็นอีก ห้า ปีนะครับ ตัวนี้สามารถพับเก็บได้นะครับ ในการประหยัดพื้นที่นะครับ ก่อนที่เราจะพับเก็บนะครับ เราปิดสวิตช์ตรงนี้ก่อนนะครับ ชักปลั๊กออกนะครับ อ่า โอเค พอชักปลั๊กเสร็จนะครับ เรามากดคลิปล็อกตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะพับหน้าจอลงนะฮะนะฮะ พับหน้าจอลงไปนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นโช้คไฮดรอลิกนะครับ เวลาเราเอาพับลงเนี่ยมันจะนุ่มนวลนะครับ เราปล่อยได้เลย ไม่ต้องกังวลนะครับ โอเค นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพับจับตั้งขึ้นมานะครับนะฮะ ตัวนี้พับเก็บประหยัดพื้นที่นะครับ ขอบคุณมากครับ